ครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับเจมส์เบ็ดบินจาก Channel AjFrogTV อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็พิเศษอีกนิดนึงนะครับที่มาเจอทั้งพี่น้องชาว Facebook และผู้ติดตามทาง YouTube AjFrogTV ทุกท่านเลยวันนี้นะครับมาเจออย่างนี้สิ้นงวดใกล้หวยออกที่อย่างนี้นะครับน้าเจมส์ก็มีของมาแจกกันอีกเช่นเคยนะครับคนอื่นบอกวันนี้เหนื่อยมากครับกับการแจ้งเบอร์รอกนะครับเพิ่งว่างเสร็จนี่ก็2 ทุ่มกว่าแล้วการอัดคลิปตอนนี้กว่าจะตัดเสร็จน่าจะได้ลงดึกๆนะครับ ก็ได้มาสนุกกันนิดหน่อยนะครับสำหรับวันนี้สิ่งที่จะแจกก็คือปิ้งนะครับเจ้ารอกนกเอี้ยงเฮ้ยไม่ใช่นกแก้วนะครับรอกไพลอตนะครับรอกราคาปฐมที่น้าเจมเอามาขายในร้านกันนะครับแต่ช่วงนี้ไม่เน้นขายกูเน้นแจก <laughs> เพื่อตอบแทนลูกค้าที่น่ารักนะครับที่สนับสนุนและเจมมาทุกงวดเลยนะครับวันนี้ก็เจมก็อยากจะมาหาเกมให้เล่นกันนะครับซึ่งเราแจกทุกคนไม่ไหวอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าของสินค้าตัวนี้ ผมขายอยู่799 บาทอ่ะตีสัก800 บาทนะครับดังนั้น มาลุ้นกันฟรีๆแน่นอนมันมีกติกาเดี๋ยวดูก่อนว่าสินค้าเป็นยังไงนะครับฟิงนี่เลยนะครับเจ้าหน้าตาของอารอกไพลอตนั่นเองนะครับหรือรอกนกแก้วนกแก้วนะครับภาษาบ้านๆนะครับอุ้ยสวยสวยมากเลยนะครับเป็นรอกราคาปฐมที่เป็นไงเหมือนมีน็อตแต่งนะครับน็อตแต่งมาแล้วด้วยนะรอลื่นๆเลยนะครับเดี๋ยวอ่านสเปคให้ฟังนะครับรอกตัวนี้เป็นรอบ 6.3 นะครับหมุนขวานะครับน้ำหนัก190 กรัมเลยทีเดียวตัวนี้มีลูกปืนทั้งหมด12+1 ball bearing เลยถือว่าโอ้โหจะยัดมาเยอะไปไหนนะครับยัดมาเยอะกว่ารอกหลักหมื่นด้วยนะ อาร์เรสยังแค่10+1 เองดูความสุดยอดของมันนะครับตัวนี้ก็เป็นรอกที่แบบ อยากให้ทุกท่านมาร่วมสนุกกันมาแจกเล่นกันฟรีๆมีเกมให้เล่นกันอ้าวซึ่งแน่นอนของฟรีมันมีชิ้นเดียวเหมือนเดิมนะครับเราก็จะมีกติกาให้เล่นกันนะครับกติกาก็เหมือนเดิมแหละแล้วเจมส์ขี้เกียจคิดเกมใหม่ละอ่ะว่าแล้วไปฟังกันข้อ1นะครับไม่ยากเลยนะครับเริ่มที่กดติดดาวเฟซนะเจมนะครับเฟซจิรายุวดวนถามว่าทำไมนะเจมจะให้ติดดาวอะไรนักหนาทำไมอยากให้ติดจังคือจริงๆนะเจมจะมีกิจกรรมอัปเดตเยอะมากไม่ว่าจะการเปิดเบอร์รอกเทพในราคาหลักร้อยการลงคลิปตกปลาหรือการรีวิวต่างๆหรือการแจกอย่างเงี้ยผมไม่อยากให้พวกคุณพลาดนะครับพอคุณติดดาวปุ๊บเนี่ย คือการแจ้งเตือนทุกอย่างของผมเนี่ยส่งถึงหน้าเฟซคุณก่อนเลยดังนั้นไม่อยากให้คุณเสียผลประโยชน์ตรงนี้นะครับติดดาวซะเถอะผมขอร้องอยากแจกนะครับอ้าวหลายคนทำไม่เป็นทำยังไงเดี๋ยวมีคลิปสอนไปดูวิธีทำก็คือเริ่มแรกนะครับเข้าไปที่เฟซนะเจมอย่างนี้นะครับผมแล้วคลิกไปตรงนี้ครับกำลังติดตามนี่นะครับกำลังติดตามนะครับจะขึ้น3ช่องนี้นะครับแล้วเลื่อนไปทางขวาเนี่ยจิ้มปุ่มขวานะครับมันจะเขียนว่าเห็นโพสต์ก่อนนะครับหรือติดดาวหรือ see first นะครับคือถ้าอันนี้เป็น Samsung นะถ้าใครใช้ iPhone หรืออะไรก็ลองประยุกต์ดูนะครับนี่แล้วก็กดเห็นโพสต์ก่อนไว้นะหลังจากนั้นนะครับ แคปครับผมฟึบ พอแคปไว้แล้วนะครับเราเก็บไว้ในใจนะครับมาฟังกติกาข้อที่2กันกติกาข้อที่2นะครับกลับมาที่โพสต์นะครับโพสต์หลักโพสต์เนี้ยที่น้าเจมส์พูดอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็กด ว่าเนี่ยกดเม้นรูปภาพไปรูปภาพที่แคปไว้ เมื่อกี้นะครับพร้อมเม้นชื่อเล่นและเบอร์โทรนะครับ ภาพที่แคปแล้วก็เม้นชื่อเล่นเจมส์เบอร์โทร 0960878150 นะครับคุณชื่ออะไรก็เม้นลงไปนะครับผม นี่ให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับหลังจากเม้นไปแล้วนะครับให้เรากดแชร์โพสต์ด้วยนะครับนี่กดแชร์โพสต์นะครับแชร์ไปหน้าเฟซของท่านนี่กดไปปุ๊บนะครับอยากจะบอกว่ากติกาเดิมนะถ้าใครเคยเล่นนะครับ1แชร์ของท่านคือ1สิทธิ์นะครับสมมุติว่าผมใครไม่ทันเนาะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกรอบนะครับสมมุติว่าเรา มีฉลากนะครับ1แชร์ของท่านนะครับจะเป็น1ฉลากที่อยู่ในแก้วนี้นะครับถ้าคุณกด2แชร์จะเป็น2ฉลาก3แชร์จะเป็น3ฉลาก100แชร์ก็จะเป็น100ฉลากในแก้วนี้ดังนั้นหมายความว่า ใครแชร์เยอะที่สุดเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้มากกว่าเขานั่นเองนะครับซึ่งผมจะทำการสุ่มโดยการใช้โปรแกรมนับแชร์นั่นเองนะครับซึ่งเราจะใช้โปรแกรมที่มันเชื่อถือได้นะครับดังนั้น อยู่ที่การแชร์ของคุณเลยแชร์มากมีสิทธิ์มากผมไม่ได้ห้ามให้คุณแชร์1ครั้งผมไม่ได้ห้ามให้คุณแชร์2ครั้งหรือผมไม่ได้ห้ามให้คุณแชร์100ครั้งแชร์เป็นพันครั้งก็ได้นะครับทุกทีนะเจมเล่นอย่างนี้นะครับนี่คือการตัดสินนะครับแล้วก็จะมาประกาศผลวันที่ น่าจะเป็นวันที่1ตอน1หรือวันที่2ดีกว่าประกาศผลวันที่2นะครับช่วงเช้าเอ้ย หรือจะเป็นช่วงค่ำๆไม่แน่นอนเดี๋ยวลองติดตามเฟซนะเจมดูนะครับเรื่องประกาศผลแต่เราจะปิดรับคำตอบในเวลาวันที่1นะครับเวลาเที่ยงแล้วกันวันที่1เวลาเที่ยงนะครับพูดง่ายๆคุณหยุดไลฟ์หยุดแชร์ในเวลาเที่ยงนะครับ สำคัญอีกนิดนึงสำหรับลูกค้า YouTube เนี่ยเห็นคลิปนี้นะเจมนะบอกเฮ้ยแน่นอนครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าใน YouTube เนี่ยเราไม่สามารถโพสต์รูปภาพโพสต์นี้นั่นได้อิสระเท่าใน Facebook ดังนั้นนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ YouTube นะครับสำหรับลูกค้า YouTube นะจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับท่านดูคลิปนี้เสร็จให้เลื่อนไปตรงคอมเมนต์นะครับ แล้วอ่านว่าใครสนใจร่วมลุ้นรอกฟรีเกมแจกรอกฟรีสามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลยจ้านะครับอย่าลืมงวดด้วยงวด1มีนาคมนะครับคลิกที่ลิงก์นั้นปรากฏหน้า Facebook ผมแล้วมาทำตามกติกาทั้งหมดที่ผมพูดมาย้ำนะครับทำให้ครบ กดแชร์ได้ชื่อคุณแต่คุณทำไม่ครบ โมฆะนะจ๊ะดังนั้นกติกาสำคัญรักษาผลประโยชน์ตัวเองด้วยมีกายข้อหนึ่งที่ผมอยากเพิ่มมาคือผู้ที่โชคดีที่ผมประกาศรางวัลแล้วให้ติดต่อมาเองนะครับผมไม่ตามนั่นหมายความว่าคือผมอยากรู้ว่าคุณสนใจผมหรือเปล่าผมประกาศให้คุณได้แต่คุณไม่มาขอรับแล้วแต่ครับจับแจกใหม่ครับผมอยากแจกอยู่แล้วแจกใครก็ได้ก็เหมือนกันผมขาดทุนเหมือนกันแหละ โอเคทวนรายการอีกทีนะครับทวนกติกาทั้งหมดอีกทีอย่างแรกเลยนะเจอคลิปนะเจมส์นะครับ เข้าไปที่หน้าเฟซกดติดดาวแคปไว้พอแคปไว้แล้วมาเม้นแล้วก็เขียนชื่อเล่นบวกเบอร์โทรนะครับเม้นปุ๊บแล้วก็กลับไปแชร์แชร์1ครั้งมี1สิทธิ์แชร์2ครั้งมี2สิทธิ์แชร์3ครั้งมี3สิทธิ์แชร์1,000ครั้งก็มี1,000สิทธิ์ในการจับฉลากนะครับปิดรับคำตอบวันที่1มีนาคมนะครับผมสำหรับใคร YouTube ก็คลิกลิงก์มานะครับสุดท้ายนี้ก็อยากแจกจริงๆนะครับผมเป็นรอก ไพลอตลื่นๆอย่างนี้นะครับผมสงสัยก็ทักมาถามที่สำคัญทำกติกาทำตามกติกาให้ครบนะครับน้องๆหนูๆอ่านให้ดีดูคลิปให้จบนะครับผมคิดว่าผมอธิบายเคลียร์ที่สุดแล้วนะจ๊ะอยากให้ทุกท่านสนุกร่วมกันนะครับคำว่าเกมแชร์ไปครับเกมเล่นคนเดียวไม่สนุกหรอกครับต้องแชร์ให้คนมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับ Channel AJ Fox TV ของเราเนี่ยหากครบ 20,000 Subscribe นะครับคือใครสมมุติลงคลิปปุ๊บเม้นหนึ่งครับเม้นแรกครับรับไปเลยครับเหยื่อฟรีนะครับซึ่งเรื่องนี้ดังนั้นรอให้ครบ 20,000 ก่อนนะจ๊ะอยากให้ผมแจกไหมล่ะ อยากให้ผมแจกก็ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ช่วยคอมเมนต์คลิปใน YouTube เยอะๆนะครับเพื่อให้ยอด sub มันถึงทีตอนนี้น่าจะถึง 19,000 แล้วใกล้ได้แจกนะย้ำว่าแจกทุกคลิปแจกทุกคลิปรางวัลเกือบ50ชิ้นคือ50คลิปคุณจะได้ของฟรีอ่ะดังนั้นนะครับช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือวันนี้ลาไปก่อนมาเล่นเกมแจกรอกไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ
I've heard all these words a thousand times. You won't ever change your ways, doing what you like. Well, I'm no one's fool.